ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมอ้วนดั้มซิ่งครับวันนี้พามาดูรถไถซิ่งรถไถของเสี่ยเสี่ยเอ็ม
ต้นหยังเอาดังๆแน่
<laughs> มังอยู่ครับ
หนึ่ง
นะเจ๊เจ๊เจ้า
นะครับ
หมอเก๋งนี่เป็นเป็นของรถไถฟอร์ด
รถไถของเสี่ยเอ็ม
ครับตัวเหลี่ยม
เออเขามาจนบีบเขาเอาสิข้ามมันสิ
ผม ผมใส่แค่นี้ครับ ผมว่าง่ายผมใส่แค่นี้
โอ้ข้างล่างเขาเห็นเอา
ใช้โตะ โตนี้เฮ็ดเอาโตนี้เฮ็ดเอาหลังคาผมเฮ็ดใหม่ครับ
ใส่แต่โค้งถกเป็นกระจกสิ
ใช่เพราะว่าของเขาเขาจะมาตรฐานมาเวลารถการเซฟตี้
อืมแต่วันนี้ประตงประตูกับของเขาสิ
ครับแล้วก็มาเสริมมาข้างล่าง
อืมนี่ไงนี่ช่วงตัวเอานี่อืมของรถไถฟอร์ดจริงๆด้วยเบาะก็ใช่สวยเลยนี่เป็นแนวทางของคนเดียวไลฟ์บันเดเก่งไลฟ์บันเด
ก็เกือบแสน
เกือบ เกือบแสนเนาะ
เกือบแสน
อันนี้ไปซื้อตามเชียงกงเนาะ
พอดีผมได้ของถือได้ของของของกับแกเขาถือผมก็เลยฟุกปกติตู้นี่มันก็แพงอยู่ครับ
อืม เกือบแสนนี่ยังได้ของซื้อไหม
ครับ
ปกติก็แสนกว่าหรอวะ
อันนี้เป็นรถไถเอ็ม
มันว่าได้มันได้ได้ฟรีไปผมซื้อตู้สามพันบอกซื้อนี่แหละ
หกศูนย์สี่
อืม
มันว่าได้ฟรี
สี่ศูนย์ครับ
เนี่ย
ครับ
ที่เขาถอดออก
ครับพอดีเขาจะใส่รถถีบ
อืม
ผมบอกว่าซื้อนี่แหละ
เดี๋ยวมาถอด
แต่ว่าเขามาแต่งอย่างอื่นมันเบิดหลายพอดี
เบิดหลายเขาคอยจะเอา
ครับ ครับ
เจมลองนี่ลงมาหน่อยปลั๊กโฟม
เนี่ยด้วยไฟ เนี่ยเนี่ยนี่ล่ะ
สวยงาม
เอ้าตอนนี้ก็มีโชคบ่
ได้เองครับ
โอ้ดี
เอ้า
โอ้หล่อมากเลย
หมอแบตนี่เขา
มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
เขาหมอแบตนี่เขาแต่งใส่เอาบ่
ใหญ่ครับใหญ่ไหมท่านนี่เห็นไหมเบิ่งนี่
เนี่ยช่องนี้เขาแต่งใส่เอาดิช่องมันน่ะช่องหมอแบตเนี่ย
นี่ครับ นี่บ่ครับ
อ่า
เฮ็ดผมเฮ็ดพื้นเอาไป
เอาให้พื้นเอาไหม
ครับจับจับเบื้องเล็กก็ได้ครับไอ้ไอ้ท็อป
อ้วน อ้วนห่อเวียดออกฮะ
จับเบื้องเล็กก็ได้มันต้องจังซี่ครับมันต้องมาตรฐาน
โอ้เล็กดูแลนดูกล่างพร้อม
ครับ
มันจังบ่หรูลง
ครับ เพราะว่าแบตหน่วยนี่มัน
นะมันไง
ลอยงี้ไง
อืม เขาว่าเขามีเครื่องเสียงนำเนาะ
เขาเขาเอานี่ออกเขาเอาเวียดออกของจอนเดียนนี่มีเวียดสองลูกอ่ะ
แต่มันข้อดีมันอยู่ข้างนอกแบตไม่ค่อยฮ้อน
นั่นแหละบ่ค่อยฮ้อนหนึ่ง
แล้วบัดนี้แผงหม้อน้ำบ่มีปัญหา
หมอแบนน่ะ บ่แม่นหมอแบนเฮาไปไว้ไกลหน้าหมอน้ำอายน้ำกรดเข้าไปถึง
แม่น
แผงหม้อน้ำเปื่อย
เปื่อย ทางนั้นเริ่มเปื่อยแล้ว
เฮ้ย จานเดียวใส่ข้างโลดเฮ็ดแท่นข้างโลด
เนี่ย
พื้นกว้างปานนั้น
เอาเบียดออก
โอ้อันนี้ปั๊มดูดน้ำมันบอก
ครับ
นี่
ดูดยังไง
นี่ไง สายดูดน้ำมันนี่
อ๋อ ดูดน้ำมัน
อันนั้นดูด
สิบสองโวลต์
อันนั้นดูด
ภายในก็สวยงามนะครับ
อันนั้นดูด อันนั้นดูด
น้ำมันโซล่าเห็นไหม
โอ้โหพวงมาลัย
ตั้ง
เบาะน่าจะเป็นเบาะรถไถฟอร์ด
ของผมก็มีทิ้งอยู่บ้านเฉย
อ๋อแบ่งไปดีกว่าไอ้
วันจะไปดูดใส่ไมโครบัดย้ำเก็บสายบัดนี้มือเปลี่ยนแล้วก็ไปดูดจากถังอีก
อ๋อ ดึงออกอย่างนี้
ครับ
อันนี้เก็บไว้ให้นี่เป็นแนวทางได้เลยเนี่ยเป็นที่เก็บ
สวยสวยสวยครับ โอ้โห
PVC เรานี่แหละครับเราพ่นสี
เข้ากันเลยชิ้นกัน
ก็รถผมถอดไม่ถูกถอดถอดตรงนี้
ต่อเครื่องเสียง
เพราะเราถอดไป
อุ้ย
กล้องใส่เลย
นั่งซ้อนกันได้ด้วยน่ะ
ได้สะได้บุญนันว่านั่งในสามคน
นั่นแหล้วข้างหลังนั่งซ้อนกันได้เหรอ
ครับ
นั่นน่ะ
ผู้สาวนั่งขับหลังได้เหรอเอาผู้สาวเจ้าของนั่งขับเอาผู้สาวนั่งนวดหลังให้พร้อม
อืมเนียน
อืม
มีนาซาใส่ด้วย
แต่รถไถเนี่ย อนาคตต่อไปมันต้องอย่างนี้แหละตู้แอร์น่ะ
เหมือนว่าสันว่าสัน
เดี๋ยวนี้หนิงด้วยกันไปคือรถไถหนิงหนิงลูกน้องเดี๋ยวของไปครับโอ้
ว่าสันเป็นโรคโรคปอดตายเลยเดี๋ยวนี้
นะถ้านายกลัวเมีย เรานายออกจากแก๊งเราไปเลยดิคนนั้นมาเลย
แผงแอร์ก็อยู่ข้างหลังนะครับ
คนนั้นว่ากูกลัวเมียกูไปอยู่แก๊งไหนทั้งนั้นหมดเลย
เอ็ม ครับ ยืมไปขับหน่อยสักเป็น
ไม่ดีพี่
จะเอาหัวยาวมาลากไป
เท่เลย
ไปดันดิน
สวยงามครับสวยงาม
สิบสามไร่หน่อยปู
ไม่เบื่อเลย นั่งอยู่ได้ทั้งวันเลย ฟังเพลงสบายเลยเนี่ย
โอ้
อ๋อนี่เหรอนี่นี่อันนี้บอกที่บอกว่าขายจับอ่ะ
เออได้ได้ไอเดียแล้วครับ ถ้าไม่ยืมซีเอ็มไปดันดินสัก
อ่าครับ
เราแปลงขึ้นมาอย่างนี้เลย
อาทิตย์หนึ่ง
จับลงมาจากข้างล่างจากแท่นข้างล่างเลย
ไปดันแต่งานเพลงเลยนะ ไปโชว์อยู่งานสิบสามไร่นี่
ว่าตัวนี้
เพราะว่าตาม
เอา
เออมันจะเป็นหลักเสาเก่ามันใช่ครับเราที่นี่เขาก็เอาตัวนี้
หมู่บ้านไปไม่ได้มุดไม่ได้ โอ้เต็มเลยครับเอาไอ้เทรลเลอร์หัวยาวมารับสบายเลยนี่
จับแปลงเข้าไปที่ ปกติมันจะเป็นมุมโยก
ขนไปนี่
เพราะว่าถ้าจับบางคนมันแบบ
ไม่ได้บางคนก็ไปน้ำ
ครับ
แต่บางคนมันบ่มีความแข็งอหย่างเนาะ
แต่นักก็คือตัวนี้เขาโชว์ตัวแค่นี้ข้างล่าง
แต่ตัวนี้ก็ยึดอยู่แล้วนี่ตามจริงเนี่ยข้างหลัง มันรับน้ำหนักได้พร้อมยึดว่าให้ตั้งเนี่ยไอไอตัวคอนเนี่ยนี่สำคัญ
อืม สวยสวยสวย
มันจะรถไถเนาะมันเวลาแลนเนาะมันถูกคอนทั้งทีเนาะผมได้แนวทางแล้วเด้อบัดนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำงานใช่ไหม
ตามที่อยู่วันนี้ พอดีช่วงเช้าให้นะเขาไปก่อนฝนตกก็ไปกันครับ
คุณ คุณมันสิบ่ขึ้นน้ำเลือนหนาเลื่อนไหมนี่ติ
นิดหน่อยครับมันเป็นธรรมดาขนาด
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่คุณคุณมันจะเข้าจากคันนี้
โอ้เปิดประทุนด้วย
ฮะ
เปิดประทุนได้
โอ้
นี่ครับ
เฮ็ดไปเฮ็ดให้จบครับ
เอา
ขอบแม่ไง
โอ้
อ๋อแอร์ตู้แอร์ตู้แอร์เย็นไมโครบัสบ่นี่
อ๋อ
ตัวนี้ไมโครบัสบ่
ยกหลังคาขึ้นได้ด้วยครับ
ลงเลยซ่อมง่าย
โอ้ยข่อยปีนไปปีนมาพี่เจียวจะไล่ตาเด้อพี่น้องเด้ออู้ถ้าได้ไมโครบัสนี่หำหดเล่น
ไว้เซอร์ service แอร์
ไมโครบัสตัวอยู่บักการกล้วย ตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวไปดู
นี่ละอนาคตข้างหน้าใส่แอร์ห้าง
แต่ง่ายเด้
บ่แล้วถ้าสิใช้งานก่อน
โอ
เปิดประทุนขับเลย
้ แบบนี้เลยครับซ่อมง่าย โอ้ขอท่าไว้
มันก็บอลบอฟอร์ดบอบอฟอร์ดนั่งสบาย
โอ้
แบบซื้อแบบไม่ก็ได้ไอ้มันมีปีกพับเลย
มันปีคางบ่บ่ได้หัดแบบนี้เอาลงได้เห็นบ่
โอ้สุดยอดเลยครับ
ตัวใหม่แม่นบ่
ครับครับ
อืมเอาลงบ่เคียงเฮาบิว
ครับลงขึ้นลงเลย มันผุไง
เซนเดนเซนเดน
เราก็มาไล่ทำแบบปาด
เนี่ยแค่แปรง
เอ๊ะ
ปาดเปลือกน้อยเดียวนี่
ทำเองไม่ได้นี่ผมไม่ไม่มีตังค์แบบนี้ก็เลย
ใช่
คอมแอร์กับบ่ฮ้อนเนาะมันอยู่นอกเนาะ
อืม
แต่เราต้องเรียนแบบ
ของถ้าของเราบ่อยากบ่อยากให้มันอันนั้นเราก็เอาไปใส่นั่นไหม
ใช่ครับ
เอาไปใส่ตัวปั่นปั่นลอตเตอรี่
มานี้เลยไหม
มา
หวังไง
เออ
ใส่โมเลบักทดเอาบักรอบเร็วเลย
เออ เอาไปใส่หมด
พยายามทำให้ประหยัดที่สุด และดูดีที่สุด
แกเก็บทุกรายละเอียด
สวยสวยสวยครับ
มันไม่เลยไป
น็อต
มันจะดูเร่ง
ซื้อน้ำความร้อนให้ใช่
เออ
ซื้อ
เนี่ย
มันจะดูไม่สวยเลยนะเพราะว่างาน
โอ้ยแกบอกครับ
ซื้อซื้อทำอะไร
ผมจะใส่นี่ครับของ
ดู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 ว่าแล้วว่ามันสิบ่รอดว่ารอดนะ
ล้อหลังก็มี
ครอบน็อต
เล่นผมไม่ได้ว่าคุณเหมือนผู้ใส่อะไรนะ
นะ โอ้ล้อหลังก็มี
ไอ้ล้อนั่นนะ
ใช่ผมใส่ของ
แสดงว่าคนรักรถจริงๆนะเนี่ย
ตัวนี้เลย
ดีนะ
เอา
ดีนะ
สองร้อยวัตต์อะ
ไปลงกี่ตมหมดเดียวมันยังหมดเลย
ถ้าคนเขาเร่ง
ดีนะไม่มีอะแดปเตอร์ <laughs> อะแดปเตอร์เยื่อง
แล้วแต่
ล้อออก
ผมผมพนันได้เลยว่าเสี่ยเอ็มต้องกลับด้านล้อแล้วนี่
ไอคิวซื้อกัน
ใช่ไหมเสี่ยเอ็มจะกลับด้านล้อเหรอมันบ่เนี่ย
ครับ อะไรครับ
เอาข้างนอกออกมาข้างในข้างในไปข้างนอกแล้วบ่
standard ครับ
แต่แดนดาบ่เนี่ยเอาล้อทำไมมันโผล่เยอะจังเนี่ยมันล้นเกินได้นี่
โอ้ภายใน VIP ครับ
standard เลย
อืม
โอ้นี่ก็อะไรเอา
สวยงาม สวยงาม
อันนี้มาเพิ่มเอา
ครับก็ได้ก็เพิ่มได้
เหมือน ของผมมีอยู่แล้วจันเดีย
แต่ว่าหกสิบ
เล็บดีมากเลย
อืมช่วยพยุง
ใช่สามสี่ร้อยโล
ดีกับผมมีตัวนี้แขนนี่แหละฮะ
ครับ
เป็นชุดใหญ่หมดเลยนี่รุ่นหกสิบจะเป็นสลักใหญ่หมดเลย
รถกี่ปีแล้วนี่
รถสามปี
สามปี ไม่มีเยอะเลย
สามปีสองพันกว่าชั่วโมง
เอาแล้วทำไมต้องใส่พันนี่
ไปจาก
เพื่ออะไร
ดินแข็ง
อ๋อ มันเข้าดี
ครับ
โอ
แต่ว่าดิน้ เปียกๆนิ่มๆไม่ดี
ทำไม
มันอุ้มไป
โอ้มันอุ่มมันมันบ่หมุน
ครับมันค่าเขียวมันอุ้มถ้าดินแห้งๆ
ดิน
ถ้าติดพวกหญ้าพวกอะไรเนาะ
ยาๆเนี่ยโอ้
ปาดดีแล้ว
ครับ
มันไม่ค่อยหมุนไหม
ตัวเนี้ยจะเป็นดินแห้ง ถ้าดินเปียกมัน
ครับ
มันถือว่ามันถือว่าก่อนเป็นมวน มันถือว่ามันถือว่ามวน
ครับ ครับ
มันถืออุ้มลุมอุ้มลุมไปนะมันนี่สิ
อืม
คือไถไถบุกเบิกกันบ่ครับมื้อนี้ผ่านบุกเบิกเลยแม่นบ่
อ่าแม่
เอ๊ะรถคันนี้บ่ลงน้ำหรอก ดูจากน็อตก็รู้นี่ถ้าลงน้ำเนี่ยคงจะน็อตคงจะไม่เหลือหรอกนี่
อืม
กี่ตมอ่ะ
พวกแขนพวกหยังมื้อนี้ก็ไปหมดแล้วถ้าลงน้ำ
คงจะไถแห้งอยู่ส่วนใหญ่ คนรักรถจริงๆ เห็นน้ำเพราะอย่างง้อเมียบ้านคนแล้วโทรเอิ่นพื้นมา มาจากบ้านเนี่ยข่อยบ่วางเด้อมื้อนี้
สิใช้ของไปเมืองแล้วติ
จะเขาไม่บอกแล้วรถไม่อยากเอาลงน้ำอย่างนี้มันต้องมีสองคัน คันบุกกับคันไม่บุก อืมสวยสวยสวย
สวยมากสวยสวย
ผมไม่ผิดหวังเลยครับ
เครื่องให้ฟังหน่อย
สวัสดีครับผม ถอยหลังได้ไหม เก็บของออกถอยหลังมาเบิ้ลข้างนอกถ้ามันเหยียบกี่ต้มซะเดี๋ยวให้เอ็มติดเครื่องครับโอ้ดูข้างอุปกรณ์ มีห้องคลังอุปกรณ์ด้วย
โอ้โห เสียงท่อ
อ๋อเสียงโหดครับวะเราเป็นเสียงรถพ่วง
เสียงไหม
อ่านอ่าน
อ๋อแกยึดท่อยังไงวะ
สวยงาม สวยงาม ทำยังไงก็
เสียงหอบ
โอ้เดินหอพร้อมภาวนาแต่งด้วย อ๋อหลุดจากประหลัดกอง
สุดสุดสุด
หลุดจากประหลัดกลองอยากดีไหมนั่นน่ะ
นั่นนั่น
โอ้ อ๋อที่สปริงโก
สวยสวยสวยครับพี่สวย
อะไร
ทีมหกศูนย์สี่ศูนย์พอแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวเอาหัวยาวมาลากเข้าไปแน่เลย
ฮะ โอ้แอร์เย็นเว้ย
อ๋อเสียงทองไหม
แอร์เย็นมากครับ สุดยอด สุดยอด ความเย็นของแอร์ใครอยู่ไหมครับ โอ้ไปเกตดิน เอาไปเกตดินหนึ่งโอ้เสียงคงจะปู้ปู้ดีนะ
ที่แบบว่า
สุดยอดมากเลยครับ นี่แหละคนไทยไม่แพ้ชาติใดทั้งสิ้น
งั้นเราเอาดีก่อน
ไม่อยากง่ายพอแล้วก็เดียวกันก็ไปก่อนว่าแกไม่ได้ข้ามแล้วแรกแล้วตาบอกว่าไม่อยาก
นี่ติดสติกเกอร์ให้แล้ว
ครับโอเคนะฝั่งนู้นเขาวิ่งกันเยอะเลยบ้าง
เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อนผม อันนี้ผมเองเนี่ย
ใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ไปเอา
อันนี้ลูกรังลูกรังอยู่ในบ้าน
เป็นลูกรังบ่อตรงนั้นเลยครับที่เขา